หน้าที่สี่สิบเก้าครับ หน้าที่สี่สิบเก้าข้อที่สิบสามครับ สี่เหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่ง มีด้านยาว เท่ากับสิบห้าเซนติเมตร
โอ้ย แตก เสียงอะไรอ่ะ แตกกระจายอ่ะ เสียงตบยุง ชี้เลย
มีด้านกว้างเท่ากับสิบเซนติเมตร ถ้าด้านยาวลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านกว้างเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงกี่ตารางเซนติเมตร พื้นที่สี่เหลี่ยมมุมฉากสูตรคือกว้างคูณยาว เดิม มันยาวสิบห้ามันกว้างสิบ พื้นที่มันหนึ่งร้อยห้าสิบ สิบห้าคูณสิบได้หนึ่งร้อยห้าสิบตารางเซนติเมตร แต่เขาบอกว่า ด้านยาวเนี่ยลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ความหมายคืออะไร ถ้าเกิดเดิมยาวหนึ่งร้อย จะลดลงห้า จะเหลือเพียงเก้าสิบห้า ด้านกว้างเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไงถ้าเดิมกว้างหนึ่งร้อยจะเพิ่มขึ้นห้า กลายเป็นหนึ่งร้อยห้า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาหาความยาวก่อนว่าพอลดลงแล้วเหลือเท่าไหร่ จดนะครับ ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอัตราส่วนระหว่างความยาวเดิม ต่อความยาวที่ลดลง ต่อความยาวใหม่ เป็นอัตราส่วน เดิมหนึ่งร้อย ลดลงห้า ความยาวใหม่เป็นเก้าสิบห้า ทำความเข้าใจครับ ทำความเข้าใจครับ แต่พี่ขอสมมติให้ความยาวใหม่เป็น A ชี้เลยครับ A คือความยาวใหม่ อัตราส่วนระหว่างความยาวใหม่ ต่อความยาวเดิมเป็นเก้าสิบห้าต่อความยาวเดิมเป็นหนึ่งร้อย แต่ความยาวเดิมไม่ใช่หนึ่งร้อยครับความยาวเดิมมันเป็นสิบห้าเซนติเมตรครับ น้องๆครับ ย้ายสิบห้าไปทางขวากลายเป็น A มีค่าเท่ากับเศษเก้าสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย คูณด้วยสิบห้า เดี๋ยวพี่จะเอาเก้าสิบห้าไปคูณด้วยสิบห้าแล้วหารด้วยร้อย หารด้วยร้อยคือเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนั่นเอง เก้าสิบห้าคูณด้วยสิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้าใส่ห้าด้วยสอง เก้า ห้า สี่ ห้าบวกสองเป็นสี่เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า ห้า สองทดหนึ่ง หนึ่ง สี่ เอาไปหารด้วยร้อยความยาวใหม่เป็น สิบสี่จุดสองห้า น้องๆครับ เดิม เดิมมันยาวสิบห้าครับ ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือ สิบสี่จุดสองห้า ครับ นี่คือความยาวใหม่ครับ ที่มันลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อไปครับความกว้างมันเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ความหมายคือถ้าเดิมกว้างหนึ่งร้อย ถ้าเดิมกว้างหนึ่งร้อยครับจะเพิ่มขึ้นห้า ความกว้างใหม่จะเป็นหนึ่งร้อยห้าครับ อัตราส่วนระหว่างความกว้างเดิม ต่อความกว้างที่เพิ่มขึ้น ต่อความกว้างใหม่ เป็นอัตราส่วนถ้าเดิมหนึ่งร้อย จะเพิ่มขึ้นห้า ความกว้างใหม่จะเป็นหนึ่งร้อยห้า ขอสมมุติให้ความกว้างใหม่เป็น B boy ความกว้างใหม่เป็น B boy อัตราส่วนระหว่างความกว้างใหม่ ต่อความกว้างเดิมเป็นหนึ่งร้อยห้าต่อหนึ่งร้อย แต่ ความกว้างเดิมไม่ใช่หนึ่งร้อยครับความกว้างเดิมเป็นสิบ เพราะฉะนั้นความกว้างใหม่จะเป็นเท่าไหร่ ใกล้จบแล้วครับ เดี๋ยวพอเราเอา หาความกว้างใหม่ได้แล้วเราเอาความกว้างใหม่ไปคูณกับความ ยาวใหม่ จะได้เป็นพื้นที่รูปใหม่ แล้วเราก็จะเอาไปเปรียบเทียบกับพื้นที่รูปเดิม พื้นที่รูปเดิมง่ายมากกว้างสิบยาวสิบห้า ร้อยห้าสิบ แล้วเราก็ดูว่าความพื้นที่เดิมเนี่ยกับพื้นที่ใหม่อันไหนมากกว่ากัน เราก็จะรู้ว่าตกลงว่าเพิ่มหรือลด เตรียมตัวครับ ย้ายสิบไปทางขวากลายเป็น B เท่ากับหนึ่งร้อยห้า ส่วนด้วยหนึ่งร้อยคูณด้วยสิบ ตัดทอนตัดทอน หนึ่งร้อยห้าหารด้วยสิบมันคือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งแสดงว่าความกว้างใหม่เป็น สิบจุดห้า จากเดิมเป็นสิบเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สิบจุดห้า เราก็จะสามารถหาพื้นที่เดิมกับพื้นที่ใหม่แล้วเอามาเปรียบเทียบกัน พื้นที่เดิม กว้างสิบยาวสิบห้า น้องครับน้องครับ พื้นที่เดิมเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเซนติเมตร ต่อไปครับพื้นที่ใหม่ครับกว้าง สิบจุดห้า ยาว สิบสี่จุดสองห้า พื้นที่ใหม่ กว้าง สิบจุดห้า ยาว สิบสี่จุดสองห้า น้องๆครับพี่เอา สิบสี่จุดสองห้า เป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็ คูณด้วย สิบจุดห้า พร้อม ห้า ห้า ยี่สิบห้าใส่ห้าด้วยสอง ห้า สอง สิบบวกสอง สิบสองใส่สองทดหนึ่ง ห้า สี่ ยี่สิบบวกยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดสอง ห้า หนึ่ง ห้าบวกสองเป็นเจ็ด หนึ่งอยู่ในตรงนี้นะครับใส่ศูนย์สองตัวก่อนแบบนี้ใส่ศูนย์สองตัว หนึ่งคูณห้าได้ห้า หนึ่งคูณสองได้สอง หนึ่งคูณสี่ได้สี่ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง ห้า สอง หก เก้า สี่ หนึ่ง ทศนิยมสองตำแหน่งคูณหนึ่งตำแหน่งเป็นสามตำแหน่ง กลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหกสองห้า ตารางเซนติเมตร สรุป ลดลงครับ เพราะเดิมมันหนึ่งร้อยห้าสิบพื้นที่ใหม่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหกสองห้า น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคำตอบข้อนี้จึงตอบว่าเพราะฉะนั้นลดลง หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า จุดหกสองห้า ตอบลดลง ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า ตารางเซนติเมตร อ่ารีบจดให้เสร็จครับอ่านโจทย์ข้อสิบห้าทั้งสองรอบครับ ในการจัดที่นั่ง ชมละครของโรงเรียนแห่งหนึ่ง โรงเรียนได้จัดที่นั่ง สำหรับแขกรับเชิญไว้หกร้อยที่นั่ง และจัดที่นั่งสำหรับผู้เสียค่า ผ่านประตูเข้าชมไว้ หนึ่งพันสามร้อย ที่นั่ง แต่ปรากฏว่า แขกรับเชิญที่ไม่มาชมละครนั้นมีอยู่ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนแขกรับเชิญ ความหมายคือถ้าเราเชิญไปร้อยคนเนี่ย จะไม่มา สิบสี่จุดห้า คน และมีที่ว่างเฉพาะที่นั่งสำหรับผู้เสียค่าผ่านประตูอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เราเตรียมไว้ หนึ่งพันสามร้อย ที่นั่ง แต่ยังคงมีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มีคนมานั่ง โจทย์ข้อนี้ถามว่า จำนวนผู้มาชมละครเนี่ยมีทั้งหมดกี่คน เราก็คิดก่อนว่าตกลงแล้วเนี่ยแขกรับเชิญที่เราเชิญมาเนี่ยมีคนมากี่คน แล้วที่ขายตั๋วเนี่ยที่เสียค่าผ่านประตูเนี่ยมีคนมากี่คน เราก็เอามารวมกัน จะได้ทราบว่า มีผู้ชมทั้งหมดกี่คนกันแน่ ภารกิจแรกของเราคือ เรามาหาก่อนว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ย มากี่คน น้องๆครับแขกรับเชิญเนี่ยไม่มาชมละคร สิบสี่จุดห้า เดี๋ยวเราจะตั้งเป็น อัตราส่วน น้องๆครับถ้าพี่เอาหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับ นะครับแขกรับเชิญจะมากี่เปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อย ลบ สิบสี่จุดห้า เปอร์เซ็นต์ ลบแล้วเหลือ แปดสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้องๆครับ แขกรับเชิญที่เราเชิญไปเนี่ยไม่มา สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือมา แปดสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอสมมุติให้แขกรับเชิญที่มามีอยู่ A คน อัตราส่วนระหว่างจำนวนแขกที่มา ต่อ ทั้งหมดที่เราเชิญ เป็นอัตราส่วน แปดสิบห้าจุดห้า ต่อ หนึ่งร้อย ครับ แต่เราเชิญหกร้อยคนครับ เรามาดูว่ามากี่คน ย้ายหกร้อยไปทางขวาครับ กลายเป็น A เท่ากับ เศษ แปดสิบห้าจุดห้า ส่วนหนึ่งร้อยครับ คูณด้วยหกร้อย ตัดทอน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  แปดสิบห้าจุดห้าคูณด้วยหก หกห้าสามสิบใส่ศูนย์ทศสามหกห้าสามสิบหกสายสามสายใส่สามทศสามแปดหกสี่แปดหกสามห้าสิบเอ็ด น้องครับ แขกรับเชิญที่เราเชิญไปหกร้อยคนนั่นน่ะ มาห้าร้อยสิบสามคน แขกรับเชิญที่เชิญไปทั้งหมดหกร้อยคนมาห้าร้อยสิบสามคน ต่อไปครับ ที่นั่งสำหรับผู้ที่เสียค่าผ่านประตูเราเตรียมไว้ หนึ่งพันสามร้อย ที่นั่ง แต่ปรากฏว่ายังมีที่นั่งอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ความหมายคือถ้าเตรียมไว้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ที่นั่ง จะยังว่างอีกสิบที่นั่ง แสดงว่ามีคนนั่ง มีคนนั่งอยู่เก้าสิบ น้องครับ อัตราส่วนระหว่าง เก้าอี้ทั้งหมดที่นั่งทั้งหมด ต่อ ที่นั่งที่ว่าง ต่อที่นั่งที่มีคนนั่ง เป็นอัตราส่วนทั้งหมดหนึ่งร้อยว่างสิบ มีคนนั่งอยู่เก้าสิบที่นั่ง เราก็สมมติเลย ว่าที่เราเตรียมไว้ หนึ่งพันสามร้อย ที่นั่งนั้นมีคนมานั่งอยู่ B ที่นั่ง ตั้งเลยครับอัตราส่วนระหว่างจำนวน ที่นั่งที่มีคนนั่ง ต่อ จำนวนที่นั่งทั้งหมดเป็นอัตราส่วนเก้าสิบต่อหนึ่งร้อย แต่เนื่องจาก ที่นั่ง ที่เราเตรียมไว้เนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย ที่นั่งไม่ใช่หนึ่งร้อยที่นั่ง อันนี้คือทั้งหมด ย้าย หนึ่งพันสามร้อย ไปทางขวา B เท่ากับเศษเก้าสิบส่วนร้อย คูณด้วย หนึ่งพันสามร้อย น้องครับ สิบสาม ห้า หก สิบห้า สิบสาม หก เจ็ด แปด สิบสาม เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม แปด หนึ่งร้อยสี่ สิบสาม เก้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ใส่ศูนย์หนึ่งตัวครับเตรียมไว้ หนึ่งพันสามร้อย ที่นั่งแต่มีคนเสียค่าผ่านประตูมานั่งเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ที่นั่ง เพราะฉะนั้นรวมผู้ชม รวมผู้ชม แขกรับเชิญ ห้าร้อยสิบสาม เสียค่าผ่านประตู หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม คน นี่คือคำตอบข้อ สิบห้า